ถ้าวันนี้เธอทุกข์กับความรัก ถ้าวันนี้เธอมีปากเสียงกับคนใกล้ชิด ถ้าวันนี้เธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว และถ้าวันนี้เธอรู้สึกเจ็บปวดกับอดีต บางทีอาจเป็นเพราะเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เธอไม่ได้เรียนรู้จากมันเลยหรือเปล่า ไม่ได้เรียนรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดกับเรา ไม่ได้เรียนรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เป็นเพราะเราใช้วิธีเดิมๆ ความคิดเดิมๆ ความเชื่อเดิมๆ ในการแก้ไขปัญหา ไม่ได้เรียนรู้ว่าเราควรเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อที่ทำให้เราเจ็บปวด ถ้าเป็นเช่นนั้น เรามาเริ่มเปลี่ยนตัวเองกันเถอะ เพราะไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความคิดใหม่ การกระทำใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข มีรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ แค่คุณเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยน You be You believe I believe.